แกแน่ใจแล้วเหรอว่าจะคบผิงอะ อายุก็น้อยกว่า เรียนก็ไม่จบมสาม แล้วแกจะมีอนาคตที่ดีเหมือนคนอื่นเขาได้ไง
ทำไมอ่ะ หนูจะคบ
แกแน่ใจแล้วเหรอว่าจะคบผิงอะ
ทำไมอ่ะ หนูจะคบ ก็คนมันรักไปแล้ว พี่จะให้ทำยังไง
อายุก็น้อยกว่า เรียนก็ไม่จบมสาม แล้วแกจะมีอนาคตที่ดีเหมือนคนอื่นเขาได้ไง
ต้องจบปริญญา ต้องเรียนสูงๆเหรอ ถึงจะมีอนาคตดีๆ เหมือนที่พี่ว่า
ใช่ เหนื่อยใจกับน้องคนนี้จริงๆ
ผิง ไปเรียนกศนให้จบ อย่างน้อยอ่ะก็ให้จบม หก จบแล้วก็หางานทำ แล้วก็ตั้งใจทำงาน เขาเชื่อนะว่าผิงเก่ง ผิงจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ไม่ทำให้เขาต้องลำบากแน่นอน
ขอบคุณนะหญิงที่เชื่อมั่นและให้กำลังใจกันมาตลอด เขาจะตั้งใจทำงานและเรียนให้จบ เพื่อพิสูจน์ให้ครอบครัวหญิงเห็นว่าเขาสามารถดูแลหญิงได้นะ
พี่ยิง ทีนี้พี่ยิงเห็นหรือยังคะ ว่าไม่ต้องจบปริญญา ก็สามารถสร้างอนาคตได้ ที่จริงอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับการศึกษาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคนมากกว่า
อืม สร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็ดีแล้ว เพราะที่ผ่านมาพี่หวังดี ไม่มีใครอยากให้น้องตัวเองลำบากหรอกใช่ไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ต่อไปเนี้ยพี่อิงต้องพูดจาดีๆกับผิงเขาเยอะๆนะคะ อย่าทำให้เขาคิดว่าเป็นคนอื่น ได้ไหมคะ
จ้าน้องรัก
ใช่ว่าจบการศึกษาสูงแล้วจะมีอนาคต เพราะการศึกษามีไว้ประดับกาย ทัศนคติและจิตใจของคนมากกว่าที่เป็นสิ่งที่วัดคุณค่าของตัวเรา